มันต้องรอตาม ที่เขาจะออกมาไม่ใช่ว่าเราบังคับให้เขาออก เพราะฉะนั้นเสน่ห์ของเขาก็จะอยู่ที่เวลา แล้วก็สิ่งที่เราได้เห็นด้วย
ไปเหอะไปเที่ยวเมืองไทย สะดวกสบายก็บ้านเรานี่นา
เป็นคนชอบเดินป่าแล้วก็ดูทุ่งดอกไม้ธรรมชาติค่ะ มันก็เหมือนดอกข่าซึ่งปกติเราเห็น แต่พอมันมาอยู่รวมๆกันอย่างเงี้ย มันจะสวยค่ะ แล้วก็ สีสันงดงาม
ถ้ามาก็ไม่ผิดหวังแน่นอน รับรองเตรียมกล้องเตรียมเมมมาเยอะๆเลย ถ่ายรูปเยอะแน่นอนค่ะ สวยมาก อากาศดีด้วยนะคะ
แล้วก็เป็นที่เที่ยวช่วงหน้าฝนเนาะ เวลาหน้าฝนแล้วดอกข่ามันออกก็จะ ตอนแรกนึกว่าจะร้อน แต่ว่าถ้าเกิดเรามาเร็วอากาศดีก็เดินสบาย
ไปเที่ยวเมืองไทยกันเถอะ ดีกว่าเยอะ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 